ไบรท์น้องคนกลาง ไบรท์น้องคนกลางว่า กีตาร์พี่คนโต นี่กีตาร์จีบได้นะครับนี่ผมอาการโตสด เน่เน่น้องเด็กโสด ประเภทตัวเล็กลง อุ๊ย พี่ขอโทษ ขอโทษครับพี่ นี่นะครับ อันนี้อะไรนะ เจ๊ชอบเจ๊ดำ บลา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  ว่าเจ๊ทำไมตัวเองทาแป้งไง ถึงได้ขาวเหมือนผี เราอยากจ้องอย่างนี้ทีเดียว วาย บลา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  นอนนะ นอนนะ ถ้านอนได้อ่ะ อย่าว่าหาว่าเจไม่สอน ค่ะติดโป อะไรหรอคะเจ๊ เก็บปากเอาไว้กินนมนะคะ กินนะคะ อะหยอก อะไรหรอคะเจ๊ ไอหยอก มีการหยอก เกลวหนูไม่กินข้าวค่ะเจ๊ ไม่คนเขาจะว่าเราไม่ที่เราแอบถ่ายเขาเนี่ย หนูไม่กินกินแต่กิน ขี้อะไรวะ อุมาก มาเงยแบนเราทำไม กินข้าวบูด ไม่ตลกแต่ขำแต่แอบขำนิดๆ เดินตามไหม เออเดินตามไหมวะ เอ้ยเดินตามไหม ไว้เป็นผี อ้าปาก หนูไม่ใช่ผีค่ะเจ๊ นี่ เราจะแอบดูโปรไฟล์กันอีก เจ๊เป็นนางฟ้าค่ะ เจ๊เป็น fairy ฮ่าฮ่าฮ่า ใช้แล้ว fairy ใช้แล้ว อุ้ยเขาจะมาใกล้เราทำไมวะ เดี๋ยวมาดูสองคนนี้คุยกัน ทุกคนชอบไหมที่เราแอบอ่านคนอื่นทำเอง เดี๋ยวบีบคอเลย ปิดได้ไหมคะเจ๊ ได้ไหมคะเจ๊ เฮ้ยไปไปไปแต่ว่านี้ R R เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ โอเค ไม่ได้ทำตาม ทำตามตรงไหน นี่ เรามาขอกีตาร์ กดตรงตัวผมแล้วดู สิ แล้วดู ผมสิ แล้วดูอวตารจริง เราชอบ อันนี้แกล้งเด็กนะคะ อย่าหาทำตาม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่เราเป็นผู้หญิงนะ แต่งงานกับเราเถอะ อย่าทำตามนะคะ ไม่หล่อแต่หกล้อ <laughs> ไม่ตลกอะ แต่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบาย รอคลิปถึงไอ้นี่ก่อน 10 นาที นี่มาไง บ๊ายบาย ปี